Primera sangre.
แม่เธอนั้นสอนอังกฤษ
ร่วง
เจอเธอครั้งแรกพี่ก็อยากไปขอคุณแม่
ร่วงโอ้ย
ถูกใจเธอเป็นคนแรกในพูดจริงนะไม่ได้แกล้งจะจัดดอกไม้ให้ช่อหนึ่งแล้วเอาใจเธอมาแลกถ้าเธอตอบมาว่าไม่ฉันบอกเลยว่าคงจะแย่ถ้าเธอตอบมาว่าได้ขออะไรพี่ก็จะให้ถ้าเธอถามมาว่าชอบหรอพี่ก็จะตอบว่าใช่ยังไงก็พร้อมดูแลเธอ
โอ้ย
every day every night น้องขอดีต่อใจน้องทำพี่ละลายยิ่งให้พี่ทำไมทำอยากเข้าไปตีสนิทแม้เธอนั้นสอนอังกฤษ
โอ้ย
อ่านไม่จำยังไม่จำไม่เคยมีชื่อว่าฟิสิกส์การบ้านก็ยังไม่เสร็จก็วนก็ไว้ทางจิต
โอ้ย
ก็เพราะว่าเธอยังเด็กเลยไม่เข้าไปจีบ เฝ้ามองดูเธอที่โรงเรียนทุกวันก็ไม่ได้อยากให้เธอทุกข์ใจไม่อยากจะยอมผู้มาจีบเธอทุกคนเราคงต้องเป็นคนที่ลุกไปก็อยากจะจุบเธอที่จะยอมทุกทางเอาเป็นว่าพี่ชอบหนูนะรู้กันพี่ก็อยากที่จะคุยกับน้องกุดกังถึงไม่น่าพี่จะโหดแต่นี้แต่เด็กอนุบาลจะรักแค่เธอคนเดียวแล้วไม่มีใครจะปิดเบนน่ารักระดับเธอเพียงแค่ในได้10เต็มถ้าได้จีบเธอต้องใช้เป็นพันแค่10ใบมันคงไม่หนักเกินเพราะเรามันคงในจิตใจไอจีเธอพี่ก็จะเข้าไปติดตามจะบอกรักเธอวันหนึ่งให้มากกว่า10คำตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะเราไม่ค่อยสนิทกันก็เลยได้แค่นั่งส่องและทำได้เพียงแค่ติดตามอยากเข้าไปตีสนิทแม้เธอนั้นสอนอังกฤษ
สบาย
อ่านไม่จำยังไม่จำและแค่มีชื่อว่าฟิสิกส์การบ้านก็ยังไม่เสร็จก็วนก็ไว้ทางจิตก็เพราะว่าเธอยังเด็กเลยไม่เข้าไปจีบเจอเธอครั้งแรกพี่ก็อยากไปขอคุณแม่ถูกใจเธอเป็นคนแรกในพูดจริงนะไม่ได้แกล้ง